ปั้นพอร์ตหุ้น ห้า ล้าน EP สอง หลักๆ แล้วเนี่ย EP สอง ผมจะพาไปรู้เส้นรายได้ว่าจริง ๆ มันมีแบบ สอง ประเภท ประเภทแรกเนี่ยผมเรียกว่า working income หมายความว่าเราต้องทำงานเพื่อแลกมันมานะไม่ว่าจะออกไปทำงาน ออกไปเป็นรับงานประจำขายเวลาหรือว่าสร้างชิ้นงานออกมาแล้วขายชิ้นงาน หรือสร้างธุรกิจหรืออะไรก็ตาม ตรงนี้ผมเรียกว่า working income ทั้งหมด เพราะว่ามันมาจากการที่เราออกแรงใช้เวลาของเราเพื่อแลกเงินเข้ามา แต่อย่างที่ สอง ที่เข้ามาเนี่ยมันจะมาจากสิ่งที่เรียกว่า portfolio income หรือว่ามาจาก portfolio มาจากสินทรัพย์ที่เราเคยสร้างไว้ที่เราทยอยสร้างไว้เรื่อยๆ แล้วมันจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คราวนี้ส่วนตัวผมอะจะแบ่งเป็นลักษณะประมาณสั้นๆ ง่ายๆ แล้วกัน สาม เฟส เฟสแรกเนี่ยคิดอย่างนี้ว่าเฟสแรกมันไม่มีหรอกนะ คือถ้าเราไม่ได้บ้านรวยมากๆอ่ะมันไม่มีหรอกที่เงินมาจากแบบ portfolio income จนสามารถเลี้ยงดูเราได้ แต่เราต้องสร้างตรงนี้ให้ใหญ่มากๆ คือ working income คือเราต้องไปลุยทำงานพัฒนาตัวเองตั้งใจทำงานเพื่อให้เงินมันมาก จะได้เหลือเงินออมไปสร้างฝั่งที่เรียกว่า portfolio income เนาะ step หนึ่งก็คือเราต้องเร่งสร้างตรงนี้ เพราะตรงนี้มันเป็น major มันเป็นแบบใหญ่มาก แต่เฟสที่สองเนี่ยคือกึ่งกลางแล้ว กึ่งกลางหมายความว่าเราก็เริ่มมี portfolio income ระดับหนึ่งเราก็เริ่มมี working income ระดับหนึ่งมันเริ่ม balance balance กัน หมายความว่าตรงนี้ชีวิตอะจะเริ่มมีความสุข ส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังอยู่ประมาณเนี้ยเฟสสองโดยประมาณเนี่ยก็คือเฮ้ยพอมันมีแบบรายรับเข้ามาเดือนละหลายๆหมื่น เราก็เริ่มมีอิสระ เราเริ่มรับงานน้อยลง เราเริ่มเลือกที่จะรับงานที่เรารู้สึกว่ามัน add value สังคมมันมีความสุขมากขึ้นดีกว่าไปทำงานที่แบบเราไม่ happy ที่จะทำเนาะและ step ที่ สาม ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ใช้เวลานานเป็นหลัก สิบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีอยู่แล้วเผลอๆส่วนใหญ่ก็ไปถึงตอนเกษียณก็คือจุดที่ portfolio income เรามันมากมากกว่า working income และมากกว่ารายจ่ายของเรา เมื่อไหร่ถึงจุดจุดนั้นเนี่ยมันก็จะเรียกว่า financial freedom ก็ได้ มันก็สะดวกสบายเนาะเราก็สามารถเลือกไลฟ์สไตล์ชีวิตอะไรก็ได้โดย ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องของการทำงานมากนักแล้วเนาะคราวนี้สาม step อ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งเดี๋ยวผมจะย้ำในภาค สอง นี้อีกทีอีกนิดนึงแล้วกันว่า EP สอง เนี้ยอยากให้มองหุ้นเป็นลักษณะของหุ้นที่มันมั่นคงมากๆ คือผมคิดว่าการปั้นพอร์ตหุ้น ห้า ล้านเนี่ยมันก็มีวิธีแบบที่เสี่ยงมากๆ เราไปเล่นหุ้นซิ่งหุ้นปั่นอะไรที่มันเร็วๆ มันแรงๆ มันสวิงไปสวิงมาเนาะแต่กลับกันถ้าวิธีที่มันจะไปได้แบบไม่อยากไม่อยากเรียกว่าชัวร์แต่โอกาสไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมคิดว่าเราต้องเลือกหุ้นที่มันแข็งแกร่งมากๆ จนบางครั้งเนี่ยการลงทุนในสิ่งสิ่งนี้ผมเรียกได้ว่ามันคล้ายกับการลงทุนพันธบัตรรัฐบาล หรือเรียกว่าตราสารหนี้ก็ได้ คือมันมั่นคงมาก แล้วมันสามารถจ่ายดอกผลเป็นปันผลให้เราหรือเป็นกำไรให้กับเราเนี่ยค่อนข้างมั่นคงในแต่ละปีมันมีการเติบโตมันมีกระแสเงินสดเข้ามา ถ้าเราเลือกอย่างนั้นได้อะผมคิดว่าการลงทุนจะสำเร็จง่าย และเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายใน EP สาม แล้วเจอกันสวัสดีครับ